ฮัลโหลครับ test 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 พบปัญหานี้หรือไม่ เล่นมีด มีด stun แทงไม่ออก เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ระหว่างมีดละฮาคิราชัน กับมีดไม่มีฮาคิราชันเป็นยังไงนะครับ ก็ทุกคนครับ ผมรู้ว่าทุกคนเคยประสบปัญหามีดแทงไม่ออกนะครับ แบบว่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูปึ๊บนะครับ นี่คือปัญหานะครับ มีดแทงไม่ออกนะครับ แบบว่าเล่นไม่ได้แทงไม่ออก นี่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แบบว่าเห็นปะมีดมันก็ stun โง่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แทงไม่ออก แบบว่าไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็ได้ดูตัวอย่างคลิปกันแล้วใช่ไหมครับ ว่ามีด stun นะมันทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ มีดฮาคิราชันนะครับ อันนี้มาจากของแชงคูดเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็มีดที่ทุกคนดูคลิปกันมานะ เนี่ยมีนะ stun อย่างเงี้ยใช่ปะเนี่ยดูดิเนี่ยไม่ได้ละนะมีสตงมี stun นะเนี่ยอะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูมีดฮาคิราชันอย่างแรก ไปที่เว็บ Hunterxstore แล้วซื้อตัวนี้มา โอเค พอซื้อมาเสร็จนี่นะครับ ผมอยู่ในหน้าโปรแกรมมันเลยนะ นี่แทงสั้นอีโม ผมไม่ได้ซื้อตัวนี้มา มันก็จะขึ้นอย่างนี้ แต่พอเราผมซื้อตัวนี้มาครับลิกกี้รีโบนอ่า นี่นะครับ พอเราเปิดโหมดนะครับ นี่ มีดไม่ stun ผมก็จะเปิด เปิดโหมดตั้งปุ่มคืออะไรอะสมมติผมตั้งไว้ F นะครับ ของตัวลำนะ กด F มันก็จะปิด ปิดเปิดอัตโนมัติ กด G ก็ปิดเปิดอัตโนมัติ อันนี้ทางที่ผมจะเปิดไว้ตลอด อ่ะ แล้วดูนะครับว่าตัวของเรา มันจะลำและแทงไม่ stun ไหม แบบว่าคลิปตัวอย่างที่ให้ดูไปนะครับ อันนั้นคือมีดแทง stun นะ แล้วเดี๋ยวดูคลิปนี้นะ นี่ดูดูจังหวะจังหวะนักกีฬาอีสปอร์ตนะครับ อันนี้คือมีดของแชงคูดเลยนะ
ควาย
นี่ นี่มีแชงคูดนะ
ทำตรงได้แค่ donate ละมึงไงไอ้เหี้ย
ปัญญาไม่มีปัญญาไอ้สัส
มีแชงคูดนี่
ไม่มีปัญญาเฮียอะไรมึงไม่มีปัญญากูบอกมึงนะมึงไม่มีปัญญาเนาะไอ้สัตว์เออมึงเดียวอะไร
เนี่ยตัวตัวลำมากนี่ เนี่ยเนี่ย ปึ๊บ อุ้ยไอ้เฮียนี่เขาโอ้โอ้แล้วกูก็แทงกับ
มึงเดียวอะไรไอ้สัตว์
ควยอ่ะ
ใครได้น่ะ
สัตว์เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เออเป็นเฮียอะไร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 อ่ะเฮียอะไรอ่ะ
หนึ่งหนึ่งมีดไปสัตว์
นี่นี่เฮียอะไรมึงเดียว
โอ้ยเฮียโปนะครับ เดี๋ยวย้ายที่ก่อน ก็หลังจากเรารันโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ นี่ ผมก็จะมาโชว์นะครับ นี่ก็เป็นมีดแชงคูดนะครับ ที่แชงคูดใช้ในเรื่องนะ อ่ะ มึงแทงใครเนี่ย ไอ้เหี้ย เนี่ย เนี่ยไม่มี stun นะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยแชงคูดเลยนะ นี่เหมือนแชงคูดมากนะครับ นะปึ๊บ แทงบอกว่าไม่มี stun ไม่มีอะไรเลยนะครับ ได้ยาวๆนะเดี๋ยวผมจะทำต่อนะ นี่ ให้ดูนะ นี่ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยแทงรัวๆเนี่ย แล้วตัวลำด้วยนะ นะครับ ตัวจะลำฟังเสียงนิ้วผมไว้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะแบบให้ฟังแบบชัดๆนะ
ไอ้ทางเฮียอะไรมึงก็ด่าดิก็ด่าเลยกูไม่สนกูไม่ฟังกูฟังไม่ฟังกูไม่ฟังกูไม่ฟังกูไม่ฟัง
หวยตัว ตัวเด็กอนุบาลนี่อ่ะกูด่า
กูไม่ฟังกูไม่ฟัง
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ทีเดียวตายนะครับ
ไม่ได้
ก็ประมาณนี้นะครับ
กูไม่ฟัง
ก็เดี๋ยว
กูไม่ฟัง
เจอกันคลิปหน้านะครับ
กูไม่ฟัง
จุ๊บ
ตีดีควาย
ร้อนทำเฮียอะไร